สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ผมเอกเลิฟเลิฟนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับมาม่าถ้วยร้อนรสน้องใหม่นะครับรสแจ่วฮ้อนนะครับตอนนี้นะครับก็เป็นที่ต้องการในตลาดเลยนะครับ มาเท่าไหร่ก็หมดครับนะครับ ตรงนี้นะครับก็สามารถสั่งได้นะครับผมจะขายนะครับถ้วยละ35 บาทนะครับ3ถ้วย 100 บาทนะครับ ตอนนี้มีทั้งรสมาล่านะครับรสชาบูน้ำดำและรสน้องใหม่นะครับรสแจ่วฮ้อนนะครับใครที่สนใจนะครับ นวัตกรรมแบบใหม่นะครับของมาม่าถ้วยร้อนนะครับ โดยมีเพียงแค่น้ำดื่มขวดเดียวนะครับ ก็สามารถร้อนได้แล้วนะครับทำให้ไข่สุกได้หรือมีผักนะครับ ก็สามารถเอามาใส่ได้หรือมีเนื้อสัตว์นะครับ พวกหมูสไลด์นะครับ ก็สามารถเอามาใส่เพิ่มอรรถรสในการกินได้ด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ชมกันเลยนะครับ กับมาม่าถ้วยร้อนรสแจ่วฮ้อนนะครับ ติดตามชมกันนะครับ นี่นะครับ ควันโขมงเลยนะครับ ควันโขมงเลยนะครับเนี่ยครับนี่คือถ้วยร้อนที่เราไม่ต้องง้อไฟฟ้า และไม่ต้องไปเสียเวลาก่อไฟจุดนะครับมีตัวทำความร้อนในตัวนะครับก็นี่ถือว่าควันโขมงนะครับ น่าจะได้กินแล้ว รู้สึกว่ากลิ่นหอมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับโอ้โหหอมน่ากินมากเลยครับ เดี๋ยวผมขอซุยๆก่อนนะครับ เนี่ยครับ ยังร้อนอยู่เลยนะครับ เหมือนเรากินหม้อไฟเลยนะครับ เหมือนเรากินหม้อไฟเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ถือว่ายังร้อนอยู่เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ นี่ ผมให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตักให้ดู เนี่ยครับ เส้นสุกนะครับ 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 เนี่ย เห็นไหมครับ โอ้โห ควันยังโขมงเลยนะครับ เนี่ยครับ น่ากินขนาดไหน อยากลองนะครับ อยากชิมนะครับ ทักมาได้เลยครับ นะครับ มาม่าถ้วยร้อนนะครับ รสหม่าล่า รสชาบูน้ำดำ และรสน้องใหม่เนี่ยครับ รสแจ่วฮ้อนนะครับ ถ้วยละ 35 บาท 3 ถ้วย 100 บาทนะครับ ถือว่าราคานี้เบาๆ มากเลยนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับ คอนเฟิร์มโดยเอกเลิฟเลิฟนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ